มีใครรู้เรื่องนี้บ้าง
ไม่มีใครรู้เลย เพราะเราคุยแต่กับแม่ เธอไม่มีทางเป็นนักร้องได้หรอก เธอไม่สวย
คุณน่าจะเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ย สิ่งที่แก้มเจอมาตลอดชีวิตน่าจะเป็นคำพูดที่ว่าแก้มไม่สวยหรอกแก้มไม่ได้คู่ควรกับเดอะสตาร์เลยด้วยซ้ำอาจจะมีอะไรที่มันแรงกว่านี้คุณรู้สึกยังไงกับคำพูดเหล่านี้
คือหนูเห็นตัวเองเป็นก้อนดำๆอะมองตัวเองเป็นขยะ แต่ถ้าพี่รู้ว่าหนูเป็นในช่วงไหนพี่จะตกใจ
ถูกกดให้ต่ำลงจาก มาตรฐานของมนุษย์คนหนึ่งที่ควรจะได้รับ
มีค่ะมี
เล่าได้ไหมครับ
ทำไมเขาไม่มีความสุขอะ เรานึกว่าเราร้องเพลงแล้ว เขาฟังแล้วเขาจะมีความสุข
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแก้มวิชญาณีสู่วันบันเทิงTalkนะครับ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นทำไมฮะคุณบอกว่าเคยดูรายการของเราด้วย
<laughs> ก็ ดูค่ะดูแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็น deep talk ดีอะมันรู้สึกพูดแล้วได้เห็นแง่มุมอื่นๆของ เพื่อนๆในวงการที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยรู้เลยจุดนี้ว่ามัน ต้องเจออะไรกันมาบ้างมันก็เหมือนกับที่เราเองก็ผ่านมาในหลายๆเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันแต่ว่าเรารู้สึกว่า มันมีรายการแบบนี้ที่ทำให้เราได้แบบ พูดคุย
แสดงว่าวันนี้คุณจะมา deep talk กับเราแบบว่า
แรงเนาะไม่น่าเลยเกิน
ที่จะพูดในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
และพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเป็น ยังไง รู้เพียงตะวันยังมีให้เห็นไกลๆ
ช่วงต้นๆอ่ะเขาจะไม่ได้ชอบเรามากหรอก เขาก็จะแบบ เดินชนหนูได้เดินชนหนูเลยอ่ะ
หมายถึงแฟนคลับ
ใช่ ในช่วงแรกๆคือเขานึกว่าเราอ่ะเป็นคนเชิดเป็นคน ยายแก้มยายแก้มมั่นใจร้องบนเวทีแบบ อะไรของเธอเขาไม่ได้ชอบแบบเราไงซึ่งไม่ผิด
พลัง ใช่ถ้าเขาชอบเราเขาก็โหวตให้เราแล้วล่ะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง แต่ว่าเราจะโดนแบบการเจอคนเป็นๆอ่ะ แล้วโดนเดินชนเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีใครรู้เรื่องนี้บ้าง
ไม่มีใครรู้เลยเพราะเราคุยแต่กับแม่นี่มันคือเรื่องเก่ามากแล้วด้วยคือแต่เราจริงๆเรา
เข้าใจนึกออก
มันแต่มันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกคนพูดแบบใส่เรา ก่อนหน้านั้นหนูก็โดนมาตลอดหนูโดนแซวหนูโดนบูลลี่ต่างๆอะไรเงี้ยในชีวิตจริงตอนที่เราเป็นนักเรียนมันก็เจอมาตลอดอยู่แล้วคำพูดของคนที่บอกว่าเธอไม่มีทางเป็นนักร้องได้หรอก เธอไม่สวย ผ่านมาหมดแล้ว แต่เรายังเชื่อมั่นศรัทธากับสิ่งที่เราทำ คือเรารักมันจริงๆ ไม่งั้นเราไม่ทำ ไม่งั้นเราไปเลือกทางอื่นแล้ว
คุณน่าจะเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ย สิ่งที่แก้มเจอมาตลอดชีวิตน่าจะเป็นคำพูดที่ว่าแก้มไม่สวยหรอกแก้มไม่ได้คู่ควรกับเดอะสตาร์เลยด้วยซ้ำอาจจะมีอะไรที่มันแรงกว่านี้คุณรู้สึกยังไงกับคำพูดเหล่านี้
คำพูดคนอื่นมันกระทบเรามาก แบบอย่างเช่นว่าเฮ้ย ร้องแต่โชว์พลังเนาะ หรืออะไรเงี้ย
อืม
ตะโกนอย่างเดียวเลยอะ อะไรเงี้ยมันเริ่มมาแล้วทำให้เราคิดว่าเฮ้ย นั้นเราต้องปรับปรุงตัวว่ะ คือแก้มทุกคำพูดมาก่อน ตอนที่เราเป็นเด็กๆแก้มจะสามารถสวิตช์มาเป็นพลังในการผลักดันตัวเองร้องไห้ก่อนนะคะร้องไห้เสร็จแล้วแบบไม่เป็นไร เราจะทำให้เขาเห็นว่า เราทำสิ่งนี้ได้ เราอยู่ได้
อืมอืม
เราภูมิใจอะที่เราได้มา เราทำได้นะโอ้โห แต่มันกว่าจะมันทำได้มันมีช่วง ต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะมากแม่ต้อง
ต้องโทรมาปลอบ
คือแม่ ทุกครั้งถ้าคือคุณแม่ค่ะแม่เป็นพยาบาลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณแม่เขาจะต้องประชุมต้องทำงานนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเป็นสายจากแก้มไปคุณแม่ต้องหยุดทำอย่างอื่นแล้วคุยกับแก้มก่อนแสดงว่ามันสำคัญมากๆมันเป็นถึงขั้นนั้นเลยคือ
โอ้โห
มันถึงจุดที่แก้มบอกว่าแม่ลูกไม่อยู่วงการแล้วได้ไหม
มันมีเหตุการณ์ไหนในชีวิตแก้มไหมครับที่ถูกกดให้ต่ำลงจาก มาตรฐานของมนุษย์คนหนึ่งที่ควรจะได้รับ
มีค่ะมี
เล่าได้ไหมครับ
เล่าได้ค่ะจริงๆต้องบอกว่ามันสะสมมา มันจากตัวเราด้วยและจากการที่เราแคร์คำพูดของคน คือเรานี่ตัวโดนตลอดเลยอะไรเงี้ยคือแบบตัวโดนเรื่องที่ว่า ไม่มี emotional ในการร้องเพลงเน้นร้องตะโกนอย่างเดียวนู่นนี่นั่นแล้วมัน
ดราม่าอะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไม
ในทวิตเขาก็จะว่าทำไมเสียงแก้มเป็นอย่างนั้นนู่นนี่นั่นแล้วก็ด่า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 ในส่วนของ เสียงเรานั่นแหละบอกมาทำไมไม่รู้แบบนู่นนี่นั่นแบบหนูอ่านไม่ไหวอ่ะ ไม่ใช่ว่า
เหตุการณ์นั้นมันส่งผลกับแก้มยังไงครับ
เครียดมาก เราก็รู้สึกผิดกับตัวเองมากผิดกับคนที่เขารู้สึกอย่างนั้นกับเราด้วยว่า ทำไมเขาไม่มีความสุขอ่ะ เรานึกว่าเราร้องเพลงแล้ว เขาฟังแล้วเขาจะมีความสุขแต่กลายเป็นว่าเราไปสร้างความทุกข์ให้คนอื่นอ่ะ
อืม
แล้วเราต้องทำยังไงดี มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเรา ยังไม่เก่งพอวะ คุยกับ ทุกคน เขาบอกว่าเฮ้ยเราทำเต็มที่แล้ว แต่ไม่ได้มีใครมาโปรเทคเราอะนึกออกปะตอนเราโดนอะ แล้วเราเองอะที่ต้อง protect ตัวเราเอง ก็คือเราต้อง move on ต่อไป
อืม
โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องโดนไหม เขารู้ความจริงไหมว่ามันคืออะไร เฮ้ย มันไม่ใช่วิจารณ์ไม่ได้ เรายอมรับคำวิจารณ์ของทุกคนเสมออยู่แล้วอะตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไม่งั้นเราไม่พูฟตัวเองไม่พัฒนาตัวเองหรอก
ตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่า มันเกิดอะไรกับผู้หญิงที่ชื่อแก้มวิชญาณีเวลาที่คุณพยายามทำอะไรเต็มที่ที่สุดแต่ feedback หลายๆครั้งมันอาจจะกลับมาไม่ได้เป็นแบบที่เราคาดหวัง
คิดค่ะ เพราะเราเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว คิดจนมันวน คิดว่าเราแย่มากเลยนะเนี่ย เหมือนเราลงไปในจุดที่ย่ำตัวเองลงไปแล้ว จากเมื่อก่อนที่เราสามารถดึงความภูมิใจของตัวเองกลับขึ้นมาได้ เวลาแก้มรู้สึกท้อหรือเครียด แก้มจะกลับไปดูคลิปตอนแก้มประกวดเดอะสตาร์ทุกครั้งมันช่วยแก้มได้ เพลงตะวันยิ้มให้เห็นช่วยแก้มได้ตลอด แต่พอช่วงหลังๆมันช่วยแก้มไม่ได้แล้ว ไม่ได้เลย มันรู้สึกไม่อยากเจอใคร ไม่อยากทำอะไร ที่มันทำให้คนอื่นรู้ว่าเราป่วย เพราะเราไม่ดีพอ คือหนูเห็นตัวเองเป็นก้อนดำๆอ่ะ
อืม
ใช่ มันไม่รู้จะไปทางไหนเลยอ่ะ มันเหมือนเป็น อย่าเข้าใกล้ฉันเลย ฉันไม่ดี ฉันสกปรกมาก คือแบบ โห เขาผ่านมาได้แล้วแบบ ตายนะหนักหนักแบบหนัก
อืม
ขอน้ำหอมพี่ต้นตลอดอะตอนนั้น
ทำไมอ่ะขอไม่เข้าใจ
กลัวคนอื่นรู้สึกไม่ดีเวลาอยู่ใกล้อย่างเงี้ย คือฉันต้องรู้สึกตัวเองสกปรกมาก
อืม
ทั้งที่จริงๆไม่อะแย่จ้ะ
รู้สึกว่าฉันสกปรกหมายถึงข้างในร่างกายสมองเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ทุกอย่าง ฉันแย่อะคือพี่เข้าใจไหมว่าคนเรามองตัวเองเป็นขยะอะพี่
ฉันแย่ เป็นขยะอืม
เอางี้คือเวลาหนูไปเจอน้องน้องเวลามาตามงานอะไรเงี้ยแฟนๆคลับเขาเห็นหนูเขาน้ำตาไหลเพราะเขารู้สึกว่าพี่แก้มปกติไม่ใช่แบบนี้ แต่เขาไม่กล้าถามหนูกันนะเรารู้สึก ไม่อยากให้เขารู้เลยอะว่าเราไม่ไหวอะทำไงดีอะเราก็ต้องพุชตัวเองว่าไม่รู้เราก็ทำทุกทางอะเพื่อที่จะให้
อืม
ผ่านแต่ละงานไปได้อย่างเต็มที่ซึ่งเราทำเต็มที่นะคะถ้าเป็นคนภายนอกอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่ไหวเพราะบนเวทีเราเต็มที่เพราะเรา
อืม
ใช้แรงตรงนั้นสุดๆกับบนเวทีเท่าที่เราทำได้
เคยรู้สึก แตกสลายไหม
รู้สึกถึงขนาดว่า ยิ้มอยู่แต่ไม่รู้สึกว่ายิ้มรู้สึกถึงขนาดว่าร้องไห้ไม่ออกแต่เศร้าไม่ไหวแล้วคือแบบ มันเป็นความ ไม่มีอารมณ์อะค่ะ ข้างในนะคะ แต่ข้างนอกเราต้องทำงาน เราต้อง สู้ต่อไป ในตอนนั้น เราต้อง ทำต่อไปให้ได้แต่ถ้าพี่รู้ว่าหนูเป็นในช่วงไหนพี่จะตกใจ
กำลังจะถามว่าเป็นในช่วง
ไปออสการ์ ช่วงเพลงรักไปทำไม หนูร้องเพลงนี้แล้วหนูรู้สึก ผิดกับตัวเองทุกครั้งว่า ฉันยังรักตัวเองไม่ได้เลยอะ ไม่ได้เลย ทั้งที่มันเป็นเพลงที่แฟนคลับ happy มากที่ได้ฟังคือคนฟังเพลงนี้ก็แบบเฮ้ยแก้มสไตล์ใหม่ เรารู้สึกแย่มากที่เราต้องร้องเพลงนี้ให้กับคนที่เขาอยากได้รับความหวังจากเราได้รับพลังจากเรา เราไม่มีพลังออกมาให้เขาแบบจริงๆอะ เรารู้สึกว่าตัวเองแย่มาก ฉันไม่มีอะไรดีเลย ฉันทำอะไรก็ผิด ผิด ผิดไปหมด ผิด จนไม่อยากออกจากบ้านไม่อยาก เจอใครให้เขาเห็นว่าเรา ฉันป่วยอยู่นะฉันว่าฉันป่วยละ แก้มไปหาหมอทุกๆอย่างที่มีที่โรงพยาบาลตรวจร่างกายทุกอย่างว่าแก้มเป็นอะไรทำไมแก้มข้างในแก้มร้อนทำไมแก้ม หายใจไม่ได้ แบบลึกเหมือนเมื่อก่อนทำไมแก้มนอนไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น แก้มส่งกล้องไปตรวจท้อง
อืม
แก้มทำทุกอย่างเพื่อที่ให้ตัวเองดีขึ้น แม่ อันนี้ต้องบอกเลยว่าแม่ คือคนที่ สำคัญมากๆในการที่จะผ่านเรื่องนี้แม่และคนรอบข้าง พี่ต้นพี่เชษฐ์ คือ เขารู้สึกว่าแก้มไม่ปกติแหละอันนี้แก้มบอกก่อนนะคะว่าบางเรื่องแก้มจำไม่ได้นี่คือแก้มได้รับรู้จากคนรอบข้างว่าแก้มเป็นถึงขนาดนั้น
เป็นอะไรฮะ
แก้มป่วย มันเป็น anxiety อะค่ะ ต่อให้เขาพูดดีกับเราอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเขาชื่นชมเราเรารู้สึกว่าเขาโกหก
อืม
มันมองพลิกด้านแบบนี้เลยค่ะแบบ
จากเด็กที่มองโลกในแง่บวกสดใส
ตอนนี้มันหัวเราะได้เนาะแต่โห
ใน อืม
แต่ตอนจะผ่านมาเนี่ย <laughs> สงสารแม่มากสงสารคนรอบข้างมาก แม่หนูต้องขึ้นลงภูเก็ต เพราะหนูไม่เอาใครเลย
อืม
น้องเกดต้องอยู่กับหนูประกบ พี่ต้นพี่เชษต้องอยู่กับหนูประกบ
อืม
หนูจะไม่ลงจากรถไปร้องเพลงด้วยซ้ำ บางงานอะ
มันสะสมมาตลอดในวงการที่คุณเจอ
ใช่ แล้วเรารู้สึกว่าเราผ่านมันได้ เราโอเค มันไม่โอเค
ไอ้วันที่เราได้ไปออสการ์ มันคือความภาคภูมิใจมันคือความชื่นชมแหละแต่อีกมุมหนึ่งมันรู้สึกอะไร
มันรู้สึก ผิด ที่ เราไม่ 100% หมายถึงว่าข้างในเรา ไม่ 100% ที่ควรจะเป็น แค่นั้น แต่รู้สึกภูมิใจการไปออสการ์มันช่วยฮีลเราได้ ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แบบ 100% มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด
ตอนไปออสการ์ มันยังรู้สึกแบบ เฮ้ยฉันไม่ดีพอไหมหรือว่า
ใช่
คุณได้ไปออสการ์นะคุณแก้ม
ตัวเราอะเราป่วยแล้วเราจะต้องไปเป็นตัวแทนประเทศอะแล้วเราดีพอแล้วเหรอ เราไม่สบายตอนนั้นนะตอนนั้นเราคิดอย่างนั้น
โอ้โห
เรารู้สึกผิดมากที่แบบเฮ้ย พี่เขาจะผิดหวังไหมอะเรากลัวคนผิดหวังในตัวเราถ้าเราทำได้ไม่ดี เรากลัวมากเรากลัว พี่ๆที่ดิสนีย์จะแบบ โอเคไหมอะกับการที่เราป่วยแบบนี้แล้วเราต้องไปถึงระดับนั้นอะไรเงี้ยตอนไปออสการ์คือดีขึ้นแล้วก็คือยัง
อืม
โฟกัสได้ทีละอย่างเพราะนั้นคือไปพบคุณหมอแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็โฟกัสการทำตรงเนี้ยอย่างเดียวเลย ฉันจะต้อง ทำให้คนไทยภูมิใจ ฉันเป็นตัวแทน เอลซ่าประเทศไทย วันนี้เธอก็คล้ายกัน และเข้าใจตัวฉันได้ดี ได้เจอดารา หลายๆท่านนะคะที่เราดูในหนังมาตลอดนะคะมันคือออสการ์ 3-4 วินาทีนั้นที่เป็น
ใช่
ภาษาไทย ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด ฉันจะต้องทำให้คนไทยภูมิใจฉันเป็นตัวแทนเอลซ่าประเทศไทย
ซึ่งเราไม่เคยรู้เลยนะ
ดูไม่ออกไม่มีใครดูออกค่ะ
ดูไม่ออกเลยอะ ทั้งบนพรมแดงทั้งโชว์บนเวทีข่าวที่ออกมาความภาคภูมิใจที่มันออกมา
เพราะเรานิ่งมาก ใช่ค่ะตอนนั้นแก้มไปแก้มนิ่งแก้มทุกคนมองว่าแก้มเป็นแบบเรียบร้อย
อืม
โอ้หญิงไทย
อืม
แต่มีพี่เอลซ่าประเทศหนึ่งเขาเรียนด้านจิตวิทยาเรียนด้านสุขภาพจิตเขาเดินมาคุยกับแก้มหลังจากที่เขาเห็นหน้าเราเขารู้เลยว่า ยูไม่โอเคใช่ไหม มีคนรู้
อืม
พี่เอลซ่า ประเทศในนั้นนะคะเขาเป็นต่างชาตินี่แหละแล้วเขาก็แบบพยายามชวนเราคุย
ครับ
เราเลยรู้สึกผ่อนคลาย มีคนหนึ่งที่เขาเข้าใจเรา เวลาคนที่ไม่สบายมากๆหรือรู้สึกว่า ตัวเอง depressed หรืออะไรเงี้ยค่ะ การที่เขาโฟกัสทีละอย่างมันช่วยได้ อันนี้คือที่คุณหมอบอก
อืม
ดึงให้อยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบัน มันช่วยได้
อยากให้แก้มมองย้อนกลับไปวันนั้นที่แก้มบอกว่าแก้มเห็นแม่ร้องไห้เห็นคนรอบข้างพี่ต้นเห็นพี่ๆหลายๆคนร้องไห้กับชีวิตแก้มตอนนั้นแก้มไม่รู้สึกอะไรแก้มแก้ไขมันไม่ได้แต่ถ้าวันนี้แก้มมีความรู้สึกแล้วมองย้อนกลับไป อยากบอกอะไรแม่
ตอนนั้นหนูก็ขอโทษตลอดขอโทษแบบ ขอโทษโดยที่ไม่รู้ว่า มันต้องขอโทษแค่ไหนอะ แต่ตอนนี้เรารู้สึก อยากขอบคุณ ขอบคุณมากๆที่ อยู่ข้างขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่ ยอมสู้ไปกับเรา ถ้าไม่ใช่แม่หรือพี่ๆอะหนูไม่รู้ว่าหนูจะผ่านได้ไหมอะ
อยากจะแชร์ประสบการณ์ที่ผ่านช่วงของการที่เรา ดำดิ่งไปกับความคิดที่มันวนเวียนอยู่ตรงนั้นแล้วเราออกมาไม่ได้แน่นอนว่าในสังคมนี้มันก็มีคนที่อาจจะเครียดอยู่แบบนี้เยอะแยะเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นถึงในระดับไหน
แค่อยากบอกว่า ไม่ต้องคิดว่าตัวเองแข็งแรงตลอดเวลา เราอ่อนแอได้ เราเหนื่อยได้ ถ้าเราไม่ไหวอ่ะเราต้องมีคนที่บอกได้ว่าเราไม่ไหวแล้ว อย่าเก็บไว้หมดทุกอย่างแล้วคิดว่าฉัน ไปได้จ้ะ บางครั้งมันไปได้บางครั้งมันไปไม่ได้ แต่เราไม่รู้ตัวหรอกว่าบางทีมันอยู่กับเรามานานเกินไปอ่ะไอ้ก้อนก้อนหนึ่งที่มันอยู่ข้างในเราโดยที่เราไม่รู้ตัว พอวันหนึ่ง มันเจออะไรที่มันแบบโอ้มันแตกมันหายไปเลยค่ะ หายไปเลยคือ แก้มไม่สามารถมานั่งคุยกับพี่ได้อย่างนี้นะคะแก้มจะไม่รับอะไรแบบนี้หมายถึงว่าแก้มไม่สามารถมานั่งรับรายการแบบนี้ได้แม้แต่รายการเดียวเลยแก้มพูดไม่ได้ แก้มคิดอะไรตอนนั้นไม่ออก แก้มรู้สึกว่าตัวเอง ไม่สามารถทำอะไรได้
มันรู้สึกยังไงไม่มีค่าหรอ
มันรู้สึกว่ามันไม่รู้สึกอะไรเลยอะ เห็นแม่ร้องไห้เห็นพี่ร้องไห้ ก็รู้สึกว่า รู้สึกผิด แต่ไม่ได้รู้สึกว่า จะทำยังไงได้
แก้มคิดว่าอะไรที่มันพาให้แก้มผ่านจุดนั้นมาได้ตัวเองคนรอบข้างคุณหมอหรือทุกๆอย่างรวมกัน
ทุกๆอย่างค่ะ ทุกๆอย่างและตัวเราสำคัญที่สุดคือเรายอมรับไหม เรายอมรับไหมก่อน เรายอมรับไหมว่าเรา
มีปัญหานะ
ถูกต้อง เรายอมรับได้ไหมว่าเราไม่เพอร์เฟกต์ เรายอมรับได้ไหม ว่าเรา ไม่โอเค
สุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับ ตัวเราตลอดเวลาก็คือตัวเรา
ก็คือเรา มันก็คือ มันคือความจริงอะค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เห็นว่าแก้มกำลังทำเพลงขึ้นมาที่จะปล่อยให้แฟนๆเนี่ยซึ่งเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เป็นชีวิตของแก้มจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่
คุณอยากจะบอกอะไรผ่านชีวิตของคุณผ่านเพลงนี้ที่ชื่อว่า
Flame
คุณอยากจะบอกอะไร
Flame ของแก้มนะคะเพลงนี้ Flame มันคือเปลวไฟแค่อยากบอกว่าไฟอะมันมีวันมอด แต่มันก็มีวันที่สว่างขึ้นอีกได้เปลวไฟมันจะอยู่จุดบนที่สุด บางครั้งอะคนเราอะ ไม่ไปไม่ถึงเปลวไฟหรอก เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ แต่อย่าไปท้อกับมัน ทุกคนก็จะมี passion ในตัวของทุกคนว่าแต่ละคนชอบอะไร เพราะฉะนั้นไฟของแก้มอะ ไอ้เปลวไฟเนี้ยมันคือแก้มยังรักการร้องเพลงอยู่เพราะฉะนั้นแก้มจะทำมันต่อไปต่อให้ แก้มต้องเจอเหตุการณ์อะไรอีกก็ตาม แก้มไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกถูกไหมคะ
อืม
เราไม่สามารถไปจัดการวางไว้ได้อะเราไม่สามารถไปวางได้ว่าเนี่ยห้ามนะคะ อะไรเงี้ยไม่มีทาง เพราะฉะนั้นเปลวไฟของแก้มมันก็จะยังอยู่กับแก้มอยู่อยากให้ทุกคนผ่านไปได้แล้วก็ฟังเพลงนี้แล้ว มีพลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไป
อืม
อันนี้คือ สิ่งหลักที่อยากจะบอก
Let's get started.